เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Legend of Stick กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้ครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน ID หลักกันนั่นเองนะครับผมไม่เชื่อก็ดูเพชรดูตังได้เลย ซึ่งวันนี้ครับเรามาเคลียร์โหมดกันดีกว่าว่าเรารีวิวไหนไปแล้วมั่ง รู้สึกว่าอันนี้จะขาดแค่อันเดียวนะก็คืออันนี้ ก็จะขาดอีกหนึ่งอันก็เป็นอันนี้นะก็เหลืออีกแค่2โหมดนะครับไม่รู้ว่าหมดแล้วครับเขตอยากดูกันหรือเปล่านะแต่ที่รู้ว่าวันเนี้ย เรามาลุยโหมดนี้ดีกว่าใช่ เป็นโหมดที่ สายฟรีก็น่าจะโดนใจแต่ก็ยากนิดนึงนะเพราะว่ามันเก็บโทเค็นก็จริงอะมันได้โทเค็นก็จริงอะแต่ มันก็ยากนะผมว่ามันก็ยากอยู่มันไม่ใช่ว่ามันง่ายๆนะฮัลโหล ก็ลองดูว่ามันจะ ง่ายไหมในฝีมือนะ มาโอ้โหเปิดมากูก็โดนเลย นี่แน่ไม่ต้องพูดเยอะแต่ทำไมกระตุกวะ โอ้โห โอ้โห กระตุกเพราะอะไรวะเราก็ปิดเน็ตไปแล้ว ทำให้ไม่ได้ลุกโอ้โห ชิบหายละ โอ้โหไม่โดน skill บอสมันโดนเป็นไงล่ะ บอสด่านพวกนี้ก็เปลี่ยนไปเอ้ย อย่าเข้ามาใกล้ กิ้งไปทางนู้น ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ไปไกลๆเลย ไปแล้วมีอยู่แล้วโอ้ยโอ้ย เสร็จทีนี้เสร็จ เรียบร้อยโอ้โหด่านแรกมันก็ได้ของกากๆเกลือๆอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ แต่ไอ้พวกนี้มันก็ไม่เกลือมันเอาไปอัพรูนได้ ตั้งแต่ด่าน2ขึ้นเนี่ยเราก็จะได้โทเค็นนะตามที่เราบอก มันก็ เฉยๆไหมก็สายฟรีก็น่าจะถูกใจนะแต่มันยากนิดนึง ถ้าเราของไม่ค่อยดีอะ เหลือแต่ด่านของพร้อมที่เราต้องรีวิว นี่แน่ นี่แน่ บอสไฟเราน่าจะเห็นกันไปใน EP ไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้บอสไฟ ซีซีหนักจริงๆเลยนะฝั่งโน้นนะฮะ เฮ้ยอันแน่กด skill อมตะโชว์ไปหนึ่ง step เป็นไงล่ะไม่โดน damage skill อมตะก็คือ skill สีเหลืองอันล่างเนี่ยแหละโอ้เฮ้ยไม่ขาด ulti โอ้ยิงไม่ออก ช่างกล้ามากเอ้ย กูยังโดนอยู่เนี่ยนี่ขนาดคุณอยู่ประชิดนะเนี่ย เอ้ยมาเซ่ เออ ซีซีมันช่างหนาแน่นอะไรอย่างนี้วันนี้ ตอนนี้เลือดผมลดไปนิดนึงนะเลือดเขาลดไปเกินครึ่งหลอดแล้วเขาก็ถึกใช้ได้นะไม่ใช่ว่ามันเขาจะไม่ถึกนะ โอ้ยโดนขาดโอ้โห ขาดตีสองรอบโอ้ย ไอ้นี่มันเก่งจริงๆเลยนะโอ้โห ไม่ไหวแล้วของขึ้น เลยครับจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหใครจะคัดอะไรขนาดนี้วันนี้ฮะ กดไฟสุดท้ายเสร็จยิงไปเลยไม่สนแล้วเรา เรียบร้อยได้ item โอ้โหกูก็ปิวเหมือนกันนี่หว่านี่ คือด่านเนี่ยคือได้โทเค็นไม่เท่ากันนะคือสีฟ้าจะได้20สีม่วงจะได้17และสีแดงจะได้15สีฟ้าแลกดาว3สีม่วงแลกดาว4และสีแดงแลกดาว5นะครับผม ก็แลกก็ฉีก็อาวุธมันก็ดีนะอยู่ที่คน จะแลก นี่แน่ด่านน้ำแข็ง แล้วก็จะเจอแต่กับบอสน้ำแข็งอย่างนั้นใช่ไหมนี่แน่ อย่ามาเกะกะข้า นี่มาละ เอ้ยโอ้โห skill น้ำแข็งนี่เร็วกับไฟ พุ่งเร็วมากเลยนะจริง เฮ้ย skill นี้โหดสุดโอ้โหโดนเต็มเลย แล้วไงครับ ไม่อยากจะกด skill อมตะนะครับ โอ้โหโดนหนามน้ำแข็ง นี่แน่โดนโอ้โห โดนอีกแล้วเอ้ยขยันโดนตอนนี้เริ่มมาเหลือครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ยอันแน่หลบ แบบดิจิตอล นี่แน่เป็นไงล่ะ เราก็พยายามโดนไปครับจังหวะนี้โดน damage ไปเยอะมาก เฮ้ยมันอยู่นิ่งมันเป็นเป้านิ่ง ยังไงต่อครับ นี่โอ้ยกด skill อมตะไม่ทันล้มก่อนไม่เป็นไร ช่างมัน โอ้โห ยังจะโดน damage อีกแล้วนี่เราเนี่ย ถ้ามันยังไม่หมดนะผมจำได้มันยังเหลือพายุน้ำแข็งอยู่ที่มันยังไม่กดอ่ะ โอ้ย จะให้ดูนี่จะตายก่อนนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป มันเหลือแค่พายุน้ำแข็งนะที่ยังไม่กดจะกดเปล่าจะกดหรือจะตาย เราเนี่ยจะกดหรือจะ ผมว่าเราต้องฆ่ามันแล้ว เรากำลังจะตาย เรียบร้อยนะ เฮ้ย เราดวงดีเราได้ของเลยวะถ้าโหมดเนี้ยถ้าเราดวงดีเราก็ได้ของเลยนะ ใช่ ดวงดีเราก็ได้ของเลย ดวงเป็นส่วนครับโหมดนี้ไม่จำเป็นรอแรก แล้วไอ้บอลน้ำแข็งนี่ใจดีหลายรอบเลยนะเนี่ยมันให้ของผมบ่อยอยู่นะโอ้โหเลสปิลเลยไอ้พวกนี้นี่นะ คือลูกน้องก็เดิมๆแหละครับเปลี่ยนแค่บอสใช่เหมือนเดิมเลย ถ้าที่ผมเล่นมาหลายรอบบอสลูกน้องอะเหมือนเดิมทุกตัว เปลี่ยนแค่บอสเอง โอ้ รอบนี้เป็นด่านสายฟ้าเป็นบอสก็ต้องเป็นบอสสายฟ้านะครับ แม่ช่างดีจริงๆ ไอ้ตอนนี้นี่ผมนึกว่าทอเนี่ยมันถือค้อนนะครับ อือฮือโดนทุบสวัสดีเทพทรอ โอ้โหเคลี้ยงค้อนโอ้โหทีละหมื่นเลยนะ เฮ้ยทางนี้แรงนี่ดีกดอมตะทันไอ้ไม่ได้แดกร็อก เฮ้ยอ๋อนอซิกโอ้โหซิกแซกบ้าอะไรละโดนเต็มๆเนี่ย โดนอีกแล้วเราขยันโดนยังวะฮะ เอ้ยแน่ไม่ได้แดกหรอก เอออันนี้ท่าอะไรก็ไม่รู้ ยังท่าไม่หมดลูกเล่นมันเยอะเนี่ยมีท่ากระโดดทุบด้วยเป็นไง นี่เป็นไงโอ้ยโดนมาหาเลยบ้าเอ้ย เฮ้ยจะใช้นกแต่โดนขัด บังอาจมาก แล้วคนที่ไหนเขาห้าวกันครับเนี่ยเอาตัวนี้มาประชิดเนี่ยครับทุกคน โอ้มันกดท่านี้อีกแล้วโอ้ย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 เจ็บ ยังเลือดเรายังเหลือไม่ถึงครึ่งหลอด เรายังสู้มันได้อยู่ โอ้โหเครื่องค้อนทีละ 9,000 ทีละ 12,000 บ้าปะเนี่ยโอ้เออ ไม่ กดโอ้โหโอ้โอ้โห แล้วไงครับเอ้ยก่อนมันโดดดีเอ้ย เราดวงดีมากนะเนี่ยเราได้ของอีกแล้วอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะบอสทอเอ๋ยใครไปตั้งชื่อให้มันวะ ครับด่านสุดท้ายแล้วเราก็เลเวลมันมีแค่5เลเวลไง เราก็ไปด่านสุดท้ายสักที ก่อนที่เราจะ รีวิวอย่างอื่นอีกนิดนึงก็เหลือแค่โหมดเดียวเปล่าเราก็รีวิวแม่งให้มันครบไปเลย โอ้โห นี้เป็น map เหมือนคริสตัลปะคริสตัลแบบมี เถาวัลย์เลื้อย อะไรแบบเนี้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้เฮ้ยจะขัดอะไรนักหนาครับ นี่บอส เถาวัลย์เต็มตัว หลบก่อน เราขอหลบก่อนแป๊บ ไอตัวนี้เรามีเทคนิคสู้ไม่ยากนะลืมบอกเทคนิคการสู้แต่ละตัวเลยผมบอกแค่ตัวนี้ตัวที่จะสู้เอา ตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงครับอยู่ประชิดมันเลยยังไงเราก็ชนะมันได้ เฮ้ยกดอมตะก่อนท่านี้แรงสุด มันมีท่าสองท่าที่มันแรงนะ โอ้ยอ้าวเราล้มเชยเอาละพุ่งเข้ามุมไป โอเค สวยทำมันติดบั๊กเรียบร้อยไม่ได้ติดบั๊กสิก็น่าจะติดมุม มันจะใช้แค่ skill หันไปทางนั้นเท่านั้นเราก็ไม่โดน damage ละแค่นั้น เอ๊ะตัวนี้ง่ายมากสำหรับผม ลงโอ้ย น้ำ โดนแล้วไงครับผมถึกนะครับเพราะเซต item ใหม่อ่ะ ก็ลุยเอาว่าจะไหวไหมครับ สิตีไม่โดนแล้วจะทำอะไรได้ครับหนึ่งคำถาม ตัวนี้สำหรับผมนี่สู้ง่ายมากแต่ถ้าสู้ตรงๆน่าจะสู้ยากนะ เรียบร้อย เรียบร้อยหมดไม่ยากไม่ยาก นี่แล้วก็เก็บ item มาแลกเนี่ย แต่ถ้าเป็นดาว3เนี่ยผมว่าใครใส่ damage อะไรกันเนี่ยแหละมี cri แถมมาให้ด้วย อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ถ้าอึดสุดก็เกาะถ้าอยากได้ HP ก็อันนี้3อันบนอะยังไงก็โหดสุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง งานล่างก็สู้ไม่ได้ถ้าจะเป็นดาว4กับชิ้นเนี้ยครับที่ผมแลกไปในคลิปไหนก็ไม่รู้ลืม แล้วแป๊บเดียวก็ลืมแล้วนี่ดาว5ผมรอแลกอันนี้อยู่ ดากอนโฮเรียพิกครับ ดากอนโฮเรียพิก ก็หน้าแรกนะมันคีย์ตั้ง11อ่ะ เออ ก็ใช่ มันคลีตั้ง11อ่ะมาหน้าแรกก็ล่ะ เออ นี่ครับ นี่เราได้ของมาเพิ่ม แต่ว่าไอ้2อันนี้เราได้มาฟรี แต่ไอเดี๋ยวมีคุณผู้ชมถามว่าของแปลกเดี๋ยวผมไว้รีวิวที่หลังครับ ไอของสีแดงเนี่ย ของที่แรที่สุด ในประจำเกมนี้ ก็เดี๋ยวไว้ที่หลังนะ ไว้ที่หลังก็มันอัพเต็ม50อ่ะ ใช้ตังก็ค่อนข้างเยอะนะ ดูสิเนี่ย โอ้โห 110,000 120,000 โอ้โห อย่างแพง แต่เรื่องคุณภาพนี่มัน ใช้ได้เลย ดาว3อะผมไปฟาร์มมาหาครบแล้ว ใช่ ดาว3ฟาร์มมาครบแล้ว มันมี5อันนะ map หนึ่งมี5อัน ใช่ ผมจำได้ ทุกอย่างมี5อัน โอเค เราก็ แต่ผมว่าฟาร์มครบแล้ว อันเนี้ย ดาวเนี้ยฟาร์มครบหมดเลย ผมก็ไม่รู้มันคือไอเทมอะไรนะ ภาษาผมก็อ่านไม่ออก เนี่ย อันเนี้ยผมฟาร์มมาครบเลย ฟาร์มครบแล้วจริงๆ เหลืออยู่ อีกกี่ดาวเนี่ย ก็เหลือทั้งหมดแล้วแหละ นี่ดาว2ยังฟาร์มไม่ครบขาด2อัน แต่ดาวเนี้ยฟาร์มมาครบแล้ว เอ้ย เดี๋ยว ผม ใส่ไป ฟาร์มมาครบแล้ว อัพด้วย อัพให้หมดเลย ระดับผม ของแปลกของเกลืออะไรเราอัพให้หมดอะ ตังมีตั้ง10ล้านโอ้เหลือ9ล้านแล้ว พูดไปเยอะ โอ้ เมื่อคืนนั่งฟาร์มตังมาเนี่ย ให้ตาย เพื่อมาอัพสิ่งนี้แหละ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปฟาร์มด่านไหนมั่งวะ 5ชิ้น ตอนนี้มันด่านละ5ชิ้น อันนี้ครบแล้ว อันนี้ยัง อันนี้ครบแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้เกลือสุดแหละ ผมไปฟาร์มมาเนี่ย แต่อันนี้ได้มา1อัน ก็โอเค เอาสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม เดี๋ยวนะ รูน รูน เราได้มา พอ อัพสิ รออะไรล่ะ การขยาย ไม่พอเพียงอ่ะนะ เราต้องการในนี้เพิ่ม ว่าแต่เรามีไหมเนี่ย สักอันหนึ่งอะ แม้แต่สักอันหนึ่งก็ไม่มีอะครับ เดี๋ยวไว้หา เดี๋ยวไปฟาร์มที่หลัง รอบในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย ผมว่าก็เหลือหมดสุดท้ายแล้วล่ะนะ แล้วก็รีวิวของแปลกพร้อมกันไปเลยทีเดียว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะ บายจ้า